อยากซื้อแฟรนไชส์ต่ำกว่า 20,000 บาทส่องเลย ใครที่กำลังมองว่าตัวเองกำลังจะตกงาน ว่างงาน หรือคนที่อยากจะลาออกจากงานประจำเพื่อมาทำธุรกิจตัวเอง แต่มีงบประมาณหรือเงินเก็บไม่มาก และไม่อยากเสียเวลาในการเริ่มต้นธุรกิจเอง วันนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com จะมาแนะนำธุรกิจแฟรนไชส์ลงทุนต่ำไม่เกิน 20,000 บาท ที่ขอบอกเลยว่ามีทั้งอาหาร เครื่องดื่ม ความงาม บริการ ซึ่งสามารถเปิดขายได้ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ให้กับผู้ที่สนใจ อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองได้เลือกกันค่ะ 1. ทาโกยากิซัง จุดเด่นคือกรอบนอกฉ่ำในไส้หมึกยักษ์ เหมือนบินไปกินที่ญี่ปุ่น ที่มีจุดต่างที่ไม่เหมือนใคร ที่คงรักษาความอร่อยแบบดั้งเดิมของขนมทานเล่นสไตล์ญี่ปุ่นโฮมเมด เจ้าของแฟรนไชส์คัดสรรเฉพาะวัตถุดิบคุณภาพเกรดพรีเมียม ด้วยสูตรแป้งที่มีความกรอบด้านนอก และรสสัมผัสนุ่มด้านในมาพร้อมกับไส้ปลาหมึกยักษ์ใหญ่ชิ้นโตๆราดด้วยซอสสูตรลับของเฉพาะทางร้าน กับมายองเนสฉ่ำๆโรยด้วยสาหร่ายกับปลาโอแห้งแบบจัดเต็มสำหรับรูปแบบการลงทุนชุด A ใช้แบรนด์ทาโกยากิซัง ค่าใช้จ่ายและราคาวัตถุดิบได้แก่ ราคาทาโกยากิสำเร็จแช่แข็งถุงละ 300 บาท ราคาซอสโอโคโนมิยากิสูตรเฉพาะของทางร้าน 3 ลิตร ราคา 550 บาท ป้ายผ้าร้านไวนิลขนาดยาว 1 เมตร 20 เซนติเมตร กว้าง 80 เซนติเมตร 1 ผืนราคา 500 บาท ค่าแฟรนไชส์รายปีเพียง 999 บาท เพื่อควบคุมคุณภาพและพัฒนาสาขาที่มีให้ดียิ่งขึ้น สนใจแฟรนไชส์สอบถามข้อมูลโทร 098 529 8592 หรือ 089 216 6411 2. ซูโม่ลูกชิ้นปลาระเบิด เป็นแฟรนไชส์ลูกชิ้นปลาระเบิดที่ยืนหยัดอย่างมั่นคงในตลาดลูกชิ้นมากกว่า 10 ปี ด้วยคุณภาพของลูกชิ้นลูกกลมอ้วนใหญ่อุดมด้วยเนื้อปลาและเป็นลูกชิ้นปลากลมยี่ห้อเดียวที่มีคุณภาพทำให้ขายง่ายและทำกำไรได้มาก มีชุดแฟรนไชส์ให้เลือกหลากหลายในราคาที่จับต้องได้ เป็นแฟรนไชส์มาตรฐานที่ได้รับการรองรับจากกรมธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ งบการลงทุน 1,990 บาท ถึง 19,990 บาท ทุกชุดทุกรูปแบบรับฟรีลูกชิ้นปลาระเบิด 10 กิโล ไส้กรอกค็อกเทล 5 กิโล ปลาเส้น 3 รส คือกะเพราพริกแกงสาหร่ายรสละ 10 เส้น น้ำจิ้ม 1 แกลลอน ถุงซูโม่ครึ่งกิโล ถุงน้ำจิ้ม 1 ห่อ ไม้ 1 ห่อ พร้อมผ้ากันเปื้อนซูโม่ 1 ผืน สนใจแฟรนไชส์สอบถามข้อมูลโทร 082 498 6999 089 209 0089 088 3. กะหรี่ปั๊บไส้ไก่สูตรแชมป์ประเทศไทยกะหรี่ปั๊บแบบดิบสำเร็จพร้อมทอด เป็นการขายส่งให้กับตัวแทนทั่วประเทศ แต่ละอำเภอจะไม่ลงซ้ำพื้นที่กัน ปัจจุบันมี4ไส้ได้แก่ ไส้ไก่ ไส้เผือก ไส้สับปะรด ไส้ถั่วทองเค็ม ทางแบรนด์มีสื่อโฆษณาและฝ่ายป้าย และวิธีการทอดไว้สนับสนุนการขายของลูกค้าโดยตรง แฟรนไชส์กะหรี่ปั๊บช่วยสร้างอาชีพให้คนตกงาน เพราะทางเจ้าของแฟรนไชส์ได้มีการจัดชุดปันสุกในราคา 2,790 บาท ค่าส่งฟรีประกอบด้วยหม้อทอดไฟฟ้า 1 ชุดกะหรี่ปั๊บ 200 ชิ้น และฝ่ายป้ายต่างๆ เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาอาชีพเสริมที่อยากจะทำธุรกิจ สนใจแฟรนไชส์สอบถามข้อมูลโทร 086-113-1755 081-153-1600 4. อู้ฟู่ ลูกชิ้นปลาเยาวราช สูตรความอร่อยระดับภัตตาคาร ชื่อดังจากเยาวราช บวกกับเนื้อปลาทะเลสดจากมหาชัย ทำให้อู้ฟู่ลูกชิ้นปลาเยาวราชได้รับการยอมรับและยืนหยัดอย่างมั่นคงในตลาดลูกชิ้นปลาเนื้อล้วนๆ 95% โดยเจ้าของแฟรนไชส์มุ่งมั่นสร้างอาชีพให้กับคนไทย ได้นำความอร่อยระดับภัตตาคารดังจากเยาวราชมาสู่ตลาดนัดและตลาดทั่วไป ในราคาที่ผู้บริโภคสามารถลิ้มลองได้ ทำให้ผู้ซื้อแฟรนไชส์สามารถขายของดีของอร่อยในราคาบ้านๆงบการลงทุน 2,900 บาท ถึง 35,900 บาท ซึ่งมีทั้งหมด 6 ชุด 6 รูปแบบการขายให้เลือกลงทุน และจะได้รับเคาน์เตอร์พร้อมวัตถุดิบ อุปกรณ์การขาย และเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ลงทุนด้วยรางวัลมาตรฐานแฟรนไชส์ที่รับรองโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ และรวมถึงโรงงานผู้ผลิตลูกชิ้นระดับมาตรฐาน GMP และฮาลาล สนใจแฟรนไชส์สอบถามข้อมูลโทร 085-105-5888 5. ต.เนื้อย่าง แฟรนไชส์เนื้อโคขุนย่างเสียบไม้ 5 สูตรเด็ด สุดยอดความอร่อยยอดขายและสาขามากที่สุดในประเทศไทย มีจุดเริ่มต้นมาจากคุณโสภีเชื้อสาร ที่มองเห็นโอกาสความสำเร็จของตลาดเนื้อ โดยอาศัยความชอบส่วนตัว และการได้สังเกตพฤติกรรมของผู้บริโภคที่ในสังคมไทย ซึ่งมีคนชื่นชอบการทานเนื้ออยู่เป็นจำนวนมาก แต่การทำตลาดเนื้อไม่มากเท่าที่ควร ส่วนใหญ่เป็นหมูปิ้ง จึงตัดสินใจศึกษาพัฒนาสูตรและเริ่มขายเมื่อปี 2557 ก่อนจะกลายมาเป็นธุรกิจยอดฮิตติดลมบนในยุคนี้ งบการลงทุนสำหรับชุดทดลองขาย 3,000 บาท จะได้รับเนื้อโคขุนคละรส 500 ไม้ ป้ายไวนิลแบน ต.เนื้อย่าง ขนาด 100x80 เซนติเมตร จำนวน 1 ผืน สติกเกอร์บอกรสชาติและราคาจำนวน 4 แผ่น สนใจแฟรนไชส์สอบถามข้อมูลโทร 087-657-2451 6. ไจแอ้นลูกชิ้นปลาระเบิด เป็นธุรกิจแฟรนไชส์จำหน่ายลูกชิ้นปลาระเบิด ลูกชิ้นกุ้งระเบิด ปลาเส้น และบริการขนส่งครบวงจร ตั้งแต่วันที่ 9 เดือน 9 ปี 2009 จนถึงปัจจุบัน โดยมีสินค้าหลากหลายให้เลือกจำหน่ายเพิ่มรายได้ มีน้ำจิ้มรสเด็ด อร่อยไม่เหมือนใคร เป็นที่ถูกอกถูกใจของผู้บริโภคทุกเพศทุกวัย และบริการหลังการขายที่ถือได้ว่าผู้ลงทุนคือคนสำคัญที่สุดสำหรับบริษัทแฟรนไชส์ลูกชิ้นปลาระเบิดอันดับหนึ่งในเมืองไทย การันตีคุณภาพจากรางวัล Thailand Franchise Award 2020 by DBD ลูกชิ้นได้รับการยอมรับจากมาตรฐานฮาลาล GMP อย.และอื่นๆ อีกมากมาย งบการลงทุน 3,990 ถึง 49,990 บาท สนใจแฟรนไชส์สอบถามข้อมูลโทร 092 720 6999 7. ธุรกิจ 5 ดาว แฟรนไชส์ไก่ย่างไก่ทอด ภายใต้การดำเนินงานของบริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัด ถือได้ว่าเป็นแฟรนไชส์อาหารที่มีประสบการณ์ดำเนินกิจการในไทยมาอย่างยาวนานกว่า 30 ปี มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องมากกว่า 6,000 สาขา ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศ และยังขยายไปต่างประเทศกว่า 1,600 สาขา ซึ่งเป็นเหตุผลที่แฟรนไชส์ 5 ดาวได้รับความสนใจในการลงทุน เพราะราคาไม่สูงใช้เงินลงทุนเริ่มต้นแค่หลักหมื่น ปัจจุบันพัฒนารูปแบบร้านอาหารอีกด้วย ความโดดเด่นของธุรกิจ 5 ดาวคือสินค้าทันสมัยและหลากหลาย จากเดิมที่เป็นร้านคีออสมีเพียงไก่ย่างหรือไก่จ้อ 5 ดาว เป็นตัวชูโรง เมื่อก้าวสู่รูปแบบร้าน 5 ดาว ก็จึงมีเพิ่มเมนูให้ครอบคลุมทุกความต้องการของลูกค้า เช่น อาหารจานเดียว ชุดข้าวไก่ย่าง อาหารทานเล่น ชุดไก่ย่าง ชุดไก่ทอดพร้อมเครื่องดื่มเป็นต้น ธุรกิจ 5 ดาวยังมีการปรับเมนูให้เข้ากับวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่มากขึ้น เพิ่มรูปแบบการลงทุนเป็นรูปแบบร้านอาหาร ปรับร้านให้สวยงามทันสมัย เปิดประสบการณ์ใหม่ให้ผู้บริโภคสามารถนั่งรับประทานที่ร้าน ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของสังคมยุคใหม่ได้เป็นอย่างดี ประกอบกับรูปแบบการลงทุนที่ง่าย ไม่ว่าจะเป็นพนักงาน กลุ่มนักลงทุนหน้าใหม่ ก็สามารถเริ่มต้นเป็นเจ้าของธุรกิจได้ด้วยตัวเองง่ายๆ ค่าแฟรนไชส์ 5,000 บาท งบการลงทุนตกแต่งร้าน 50,000 ถึง 500,000 บาท สนใจแฟรนไชส์สอบถามข้อมูลโทร 02 800 8000 8. สตาร์คอฟฟี่ เป็นธุรกิจแฟรนไชส์เครื่องดื่มที่ดำเนินการภายใต้การดูแลของบริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัด ซึ่งเป็นผู้ให้บริการธุรกิจแฟรนไชส์อาหารและเครื่องดื่มมากกว่า 5,000 สาขาในประเทศไทย โดยในกลุ่มเครื่องดื่ม Star Coffee เป็นเชนเครื่องดื่มเชนแรกของบริษัท เป็นธุรกิจแฟรนไชส์กาแฟและอาหารที่มีงบประมาณการลงทุนเริ่มต้นในรูปแบบเคาน์เตอร์เพียง 250,000 บาท โดยทางบริษัทจะให้การสนับสนุนในด้านของการถ่ายทอดองค์ความรู้ การผลิตสินค้า การบริหารจัดการร้าน การพัฒนาสินค้าใหม่ๆตามฤดูกาล และ Consumer Trade อย่างต่อเนื่อง ตลอดจนการ supply วัตถุดิบและวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ให้แก่แฟรนไชส์ซี ค่าแฟรนไชส์ 5,000 บาท ผู้ซื้อแฟรนไชส์จะได้รับการฝึกอบรมถ่ายทอดความรู้ในการผลิตสินค้า บริหารจัดการร้าน ออกแบบร้าน และการพิจารณา location ตลอดจนให้คำปรึกษาในการลงทุน การทำโฆษณาประชาสัมพันธ์ตราสินค้ากับผู้บริโภค การพัฒนาสินค้าใหม่ๆ เพื่อตอบสนองกับผู้บริโภค และเทศกาลต่างๆ อย่างต่อเนื่อง สนใจแฟรนไชส์สอบถามข้อมูลโทร 02 746 9731 ต่อ 8 9. ฮิปสเตอร์สเต็ก เป็นแฟรนไชส์สเต็กที่สามารถเริ่มต้นและสร้างอาชีพให้กับทุกคนได้ ด้วยเงินลงทุนที่ไม่สูงนัก หรือคนที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ก็มีงบประมาณที่จำกัด รสชาติยืนหนึ่ง คืนทุนตั้งแต่เริ่มด้วยประสบการณ์กว่า 5 ปีของแฟรนไชส์สเต็กฮิปสเตอร์ ที่เป็นผู้ผลิตส่งวัตถุดิบให้กับแฟรนไชส์สเต็กชื่อดังมากมาย ทำให้บริษัทสามารถจัดการวัตถุดิบต่างๆ ทั้งเรื่องคุณภาพของวัตถุดิบและต้นทุน ตอบโจทย์ลูกค้าที่ต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจ และอยากจะมีร้านสเต็กเป็นของตัวเอง ฮิปสเตอร์สเต็กมีเมนูหลากหลายบริการลูกค้าอาทิ สเต็กหมู pork chop ไก่พริกไทยดำ หมูพริกไทยดำ ปลาดอลลี่ เนื้อสันนอก สันคอหมู เนื้อ ribeye ปลาแซลมอน ไก่ spicy หมู spicy ผักโขมอบชีส ปัจจุบันมีมากกว่า 40 สาขา งบการลงทุน 8,900 ถึง 17,900 บาท ระยะเวลาสมาชิกตลอดชีพ ไม่มีค่าแฟรนไชส์รายปี ผู้ซื้อแฟรนไชส์ก็จะได้รับป้ายสื่อประชาสัมพันธ์ เสื้อคอกลม ผ้ากันเปื้อน หมวก ร่มสนาม เมนูวัตถุดิบ คู่มือการย่างสเต็ก และได้คำปรึกษาจากการขายตลอดชีพ สนใจแฟรนไชส์สอบถามข้อมูลโทร 094 678 9869 10. ธงชัยผัดไทย แฟรนไชส์ธุรกิจร้านอาหารสตรีทฟู้ดรูปแบบรถเข็นที่คงความเป็นเอกลักษณ์ของคนไทย ซึ่งจุดเด่นของแฟรนไชส์ธงชัยผัดไทยเส้นจันดี น้ำซอสอร่อย ขายง่าย ลงทุนน้อย ความเสี่ยงต่ำ รายได้ดีไม่มีจำกัด ความน่าสนใจของการลงทุนแฟรนไชส์ธงชัยผัดไทย เป็นธุรกิจรูปแบบใหม่ที่พร้อมช่วยเหลือคนไทยด้วยกัน ในภาวะวิกฤตให้มีงานทำมีรายได้ดีกันทุกคน จึงเป็นธุรกิจของคนไทย ขายได้ทุกที่ทุกเวลา และเป็นธุรกิจสตรีทฟู้ดรถเข็นที่คงความเป็นเอกลักษณ์ของคนไทย งบประมาณการลงทุน 9,000 ถึง 29,000 บาท เจ้าของแฟรนไชส์จะทำการฝึกอบรมให้ฟรี 1 วัน แบบตัวต่อตัว และถ้าไม่มีความเข้าใจก็สามารถเข้ามาอบรมได้อีกจนกว่าผู้ลงทุนจะทำได้ สนใจแฟรนไชส์สอบถามข้อมูลโทร 080 910 8199 11. แฟรนไชส์นายหน้าออนไลน์ พร้อมจัดหนักจัดเต็มสุดยอดการลงทุนเพิ่มรายได้ในยุค New Normal ที่ใครสนใจตั้งใจทำจริง เผลอๆรายได้อาจจะดีกว่างานประจำ ที่สำคัญลงทุนน้อยและสามารถทำงานได้ทุกที่ทุกเวลา โดยแฟรนไชส์นายหน้าออนไลน์เริ่มต้นลงทุนเพียง 9,900 บาท สิ่งที่ได้รับคือเว็บไซต์พร้อมสอนวิธีการโปรโมท ซึ่งภายในเว็บจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับบริการ เช่น การหานักเรียนตามสถาบันต่างๆ การหาผู้ร่วมเรียนในคอร์สต่างๆ เป็นต้น หน้าที่ของผู้ลงทุนคือโปรโมทเว็บที่บริษัทจัดทำให้ สามารถทำได้ทุกช่องทางบนอินเทอร์เน็ต ตามที่เราสะดวก เมื่อลูกค้าติดต่อมาสนทนากับลูกค้าผ่านช่องทางไลน์ซึ่งบริษัทมีสคริปต์ข้อความสำหรับตอบให้ เมื่อลูกค้าโอนเงินค่าบริการเข้าบัญชีของผู้ลงทุน ผู้ลงทุนก็โอนเงินค่าบริการมาให้บริษัท โดยผู้ลงทุนหักค่าบริการไว้ 50% สนใจแฟรนไชส์สอบถามข้อมูลโทร 091-028-3993 12 Beauty Center BICO แฟรนไชส์ออนไลน์และออฟไลน์ขายเครื่องสำอาง ความสวยความงามทุกชนิด เช่น เครื่องสำอางเมคอัพทุกชนิด ครีมบำรุงผิวทุกชนิด อาหารเสริม บิ๊กอายและอุปกรณ์เกี่ยวกับความสวยความงามทุกชนิด ทั้งการนำเข้าจากต่างประเทศและภายในประเทศ มีพาร์ทเนอร์บริษัทเครื่องสำอางแบรนด์ดังต่างๆ มากมาย เปิดดำเนินกิจการภายใต้บริษัทรักบิวตี้จำกัด มีทีมงานที่มีประสบการณ์ในวงการเครื่องสำอางมามากกว่า 15 ปี และเปิดรับผู้สนใจอยากขายเครื่องสำอาง ทั้งแบบเปิดร้านออนไลน์และเปิดร้านสาขา งบการลงทุน 7,900 ถึง 9,900 บาท สนใจแฟรนไชส์สอบถามข้อมูลโทร 081-987-1422 063-478-8880 13 ร้านน้องฟ้าเซอร์วิส เป็นแฟรนไชส์ร้านสารพัดบริการ เริ่มต้นมาจากธุรกิจศูนย์ถ่ายเอกสาร รับซ่อมเครื่องใช้สำนักงาน หลังจากนั้นได้พัฒนามาเป็นร้านไปรษณีย์เอกชน ศูนย์ขายเช่าซ่อมเครื่องใช้สำนักงานทุกชนิด รวมถึงจัดหาแรงงาน จำหน่ายเม็ดกาแฟสด อุปกรณ์ทำกาแฟ กล่องกระดาษ รับทำเคาน์เตอร์ร้านไปรษณีย์และร้านกาแฟสด ความน่าสนใจในการลงทุนแฟรนไชส์คือ เป็นแฟรนไชส์ธุรกิจร้านสารพัดบริการ ธุรกิจไปรษณีย์จุดชำระกว่า 200 รายการ ถ่ายรูปด่วน น้ำอัดลมโบราณหรือน้ำหัวจรวดที่สำคัญลงทุนน้อยเรียนรู้ง่าย มีลูกค้าแน่นอนทำเองในครอบครัว งบของการลงทุนเริ่มต้นเพียง 9,999 บาท สามารถเริ่มต้นธุรกิจได้ทันที ไม่เสียค่าสิทธิ์ทางการค้า เงินรายปีไม่ต้องเสียค่าแฟรนไชส์เพียงแค่คุณมีอุปกรณ์ที่ต้องใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบชุด เครื่องพิมพ์ อินเทอร์เน็ต เครื่องยิงบาร์โค้ดก็ใช้ได้เลย ถ้ายังขาดก็สามารถสั่งซื้อกับทางบริษัทได้เป็นรายชิ้น สนใจแฟรนไชส์สอบถามข้อมูลโทร 081-344-2788 038-146-672 14 HJ Fresh Milk ปังหยานมสด แฟรนไชส์นมสดคุณภาพจากร้านดังที่ประสบความสำเร็จมากกว่า 4 ทศวรรษ จนได้รับการยกย่องจากสื่อมวลชนมากมาย วันนี้ SJ Fresh Milk ปังยานมสด พร้อมส่งผ่านความสำเร็จให้กับผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์เพียงแค่ผู้สนใจแฟรนไชส์มีทุนและทำเลที่ดี เรื่องอื่นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแฟรนไชส์ซอร์โดยทางแฟรนไชส์จะเป็นผู้จัดเตรียมอุปกรณ์การเปิดร้าน วัตถุดิบ คู่มือการขาย พร้อมการฝึกอบรมให้กับผู้ซื้อแฟรนไชส์จนสามารถเปิดร้านได้ด้วยตนเอง งบการลงทุน 15,900 บาท ถึง 59,990 บาท มี 5 รูปแบบการลงทุนให้ได้เลือก ทุกรูปแบบจะมีป้ายร้าน ตู้กระจก อุปกรณ์พร้อมขายครบชุด พร้อมฝึกอบรม หนังสือคู่มือการขาย วัตถุดิบในการขายเครื่องดื่มได้ 200 แก้ว ขนมปังได้ 25 ชุด สนใจแฟรนไชส์สอบถามข้อมูลโทร 089-673-8594 086-544-8738 15 I do for Idea ผู้นำอันดับหนึ่งเครื่องพิมพ์ภาพลงบนวัสดุ และตลอดจนนำเข้าจัดจำหน่ายวัสดุสำหรับงานพิมพ์ภาพต่างๆ ครบวงจร พร้อมทั้งยังเป็นผู้นำในการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ ที่ส่งเสริมให้คนไทยได้มีรายได้ และเป็นเจ้าของธุรกิจของตนเองผ่านตัวเครื่องพิมพ์ภาพลงบนวัสดุสามารถสกรีนเสื้อยืด สกรีนเคสมือถือ สกรีนลายลงแก้วต่างๆ เปิดร้านจำหน่ายเองได้ และทาง I Do for Idea ตอบโจทย์ทุกความต้องการด้วยทีมงานมืออาชีพ ช่วยในการอบรมการใช้งานเครื่องฟรี พร้อมทั้งยังให้คำปรึกษาฟรี ศักยภาพเครื่องสามารถพิมพ์ภาพลงบนวัสดุได้อย่างหลากหลาย จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่กำลังมองหาธุรกิจที่ลงทุนไม่สูงและให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า สร้างกำไรได้มากกว่า 600-1,200% ค่าแฟรนไชส์ 16,900 บาท ระยะเวลาคืนทุน 1-3 เดือน สอบถามข้อมูลโทร 095-945-6241 086-629-6554 16 เกาเหลาเนื้อธัญรส แฟรนไชส์ร้านอาหารประเภทเกาเหลาเนื้อลูกชิ้นที่มีรสชาติอร่อยเป็นที่ยอมรับมายาวนานกว่า 30 ปี จนได้รับรางวัลจานทองจากการประกวดอาหารประเภทรสชาติยอดเยี่ยม ณ สวนอัมพร 3 ปีติดต่อกัน โดยแฟรนไชส์ร้านเกาเหลาเนื้อธัญรสเปิดครั้งแรกในปี พ.ศ. 2519 ที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ปัจจุบันมีสาขาทั่วประเทศกว่า 80 แห่งเจ้าของแฟรนไชส์มีประสบการณ์ทางด้านการตลาดอย่างมืออาชีพ และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทางด้านการผลิต จึงทำให้สาขาแต่ละที่มียอดขายเพิ่มสูงขึ้น และเติบโตอย่างต่อเนื่อง ได้รับการยอมรับว่ามีชื่อเสียงมากที่สุดในภาคตะวันออก ค่าแฟรนไชส์ 20,000 บาท ผู้ซื้อแฟรนไชส์จะต้องซื้อสินค้าจากร้านธัญรส มีสถานที่อยู่ในสภาพดี มีขนาดอย่างน้อย 1-2 คูหา และทำเลเปิดร้านในศูนย์อาหารตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป สนใจแฟรนไชส์สอบถามข้อมูลโทร 089-488-4490 081-823-2119
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ